น่ารักจังเลยฉันรักสีฟ้า และฉันก็ได้เค้กสีฟ้าด้วยนี่แหละพรหมลิขิต ส่วนฉันชอบสีชมพูเหมือนสาวน้อยทุกคนเลยและเค้กของฉันก็เป็นสีชมพูกับสตรอเบอรี่ ว้าวเป็นเค้กที่ใหญ่และสดใสมาก ทำไมฉันถึงได้อะไรที่มืดมนแบบนี้ ฉันหวังว่าอย่างน้อยมันจะอร่อยนะ เธอจะได้รู้ที่หลังเพราะฉันจะกินก่อน ฉันมีเค้กที่ตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตา เธอสามารถเล่นกับมันแล้วค่อยกินก็ยังได้ว้าว ในขณะที่เธอกำลังเล่นเราสามารถขโมยเยลลี่ของเธอได้ เอามือออกไปนะ แค่อนุญาตให้เธอแตะต้องเค้กของฉัน และตาของฉันด้วยอย่าแม้แต่จะคิด โอเคโอเคหยุดโวยวายนะ ฉันจะจัดการตาพวกนี้ด้วยตัวเองเลย เหมือนมันหายไปในปากของเธอเลย เร็วสุดๆเลย แต่ฉันชอบมันมากไง พวกเธอไม่เข้าใจเหรอ ดูสิเหมือนมีตาที่สามเลย เหมือนจริงๆด้วย ดูนี่สิเหมือนเลยใช่ไหม นั่นมันเจ๋งมากเลย ตาหมดแล้วก็ได้เวลากินเค้กแล้ว ครีมอร่อยจังเลย ฉันจะกินมันให้หมดเลย จะข้ามสิ่งนี้ไปได้ยังไงนะ โอ้ อย่างน้อยก็เลียให้ดีๆหน่อยสิ ใช่แล้วหมดแล้ว ดูสิว่าเธอทำอะไรไปกับเค้กนะ พอแล้วล่ะหมดแล้วโยนไปก็ได้ งั้นก็ถ้าซี่กินหมดแล้ว ก็ตาฉัน ฉันหวังว่าสีของเค้กจะไม่ส่งผลต่อรสชาติของมันนะมาลองกัน โอ้ มันดีมากเลยล่ะ จริงเหรอแต่ทำไมเธอไม่กินบรอกโคลีสีดำนี่ล่ะ เพราะฉันไม่ชอบมันนะสิ เค้กอร่อยอะไรก็พอแล้วสำหรับฉัน เธอกำลังพูดอะไรนะจริงๆเธอต้องกินทุกอย่างในจานของเธอนะ ซูซี่อย่ายุ่งกับฉันฉันอิ่มแล้ว เธอต้องกินมันด้วยนะ
No.
ไม่มีทาง งั้นก็ฉันจะช่วยเธอเองละกัน อ้าปากซะ เดี๋ยวฉันจะป้อนให้ ไม่เอา อ้าปากกว้างๆนะ เจ๋งฉันไม่ต้องมือเปื้อนด้วย เอ้ยแต่แบบอ้วก อีกสักช้อนสิ พอแล้วนี่มันน่าขยะแขยงฉันเกลียดบรอกโคลี่ แต่กฎก็คือกฎฉันได้กินแล้วล่ะ ฉันมีไอเดียเด็ดๆแล้วเจ้าคืนแมรี่เรื่องบรอกโคลีล่ะ เออเค้กของเธอเหม็นจังเลย เหม็นงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง มันไม่ควรเหม็นสิ โอ้เธอทำอะไรลงไป โอ้ให้ตาย ตอนนี้เธอมีสตรอเบอรี่เต็มหน้าเลย แล้วก็ครีมด้วย แล้วไง มันเจ๋งมาก โอ้ใช่ งั้นขอเราเอาจุ่มหน้าด้วยได้ไหม
I said get out!
ไม่มีทาง ฉันอยากกินมันคนเดียว ก็เราทำได้แค่รอเท่านั้น โอ้แย่จังเลย ว้าว น่าสนุกจังเลย ที่เหลือแค่ต้องรู้ว่ามันทำงานยังไง เห็นได้ชัดเลยว่ามันทำงานยังไง นี่มันคือเครื่องกดหมากฝรั่งจิ๋ว ฉันด้วย แต่ก็นะของฉันมันใหญ่กว่าพวกเธอหลายเท่าเลย งั้นก็ในขณะที่แซกกำลังพยายามกอดเครื่องนั่น ฉันจะลองเล่นดู เย้ ฉันโชคดีจังเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเล่นนะเนี่ย ฉันก็ได้แจ็คพอตด้วย ว่ามันเจ๋งมากแต่ทำเอามาอันเดียวเอง ฉันอยากได้อีก อร่อยจังเลย ไหนมาลองทำแจ็คพอตกันอีกรอบดีกว่า นี่เจ้าตู้หยอดเหรียญโง่ มันไม่ได้ผลนะ ทำยังไงดี จะเอามันฝรั่งมายังไงดีนะ ใช่แล้ว ฉันต้องการค้อน ฮะนั่นค้อนเหรอดูเหมือนไม้จิ้มฟันมากกว่า เธอคิดว่ามันตลกงั้นเหรอ แล้วถ้าเป็นพี่บ้องอันนี้ล่ะ เธอจะว่ายังไง สวัสดีหมากฝรั่ง เยี่ยมมาก ตอนนี้ฉันก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วถึงเวลากินหมากฝรั่ง โอ้มันดีมากเลย แล้วก็ยืดมาก มันเจ๋งเลยใช่ไหม โอ้ว้าว หมากฝรั่งของซูซี่น่ากินมากเลย ฉันอยากลองของตัวเองมากแล้วล่ะ แต่ก็นะฉันไม่เข้าใจวิธีใช้มันเลย ฉันคิดว่ามันยากเกินไป เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ เธอต้องทำช้าๆและระมัดระวัง เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู ค่อยๆ ค่อยๆ และลูกกวาดแต่ละลูกจะหล่นลงมาในช่องของมัน แบบนี้เลย แซคคนเก่งช่วยชีวิตทุกคนไว้อีกแล้ว สำหรับเรื่องนี้เขามีสิทธิ์ได้รับรางวัลนะในรูปแบบของหมากฝรั่งนะ โย่มีอะไรอีกไหมล่ะฉันสามารถจัดการกับมันได้ไม่มีเธอนะ ดังนั้นเอานี่ไป ว้าวเป็นวิธีที่สะดวกมากในการกินหมากฝรั่งมือฉันก็ไม่ต้องเปื้อนด้วย นั่นเป็นวิธีที่เธอขอบคุณฉันกันเหรอ ไม่เป็นไร เพราะฉันมีขนมอีกมากมายอยู่ข้างหน้าฉันแค่ใส่เหรียญลงไป แบบนี้ แล้วฉันก็จะได้หมากฝรั่งทั้งหมดเลย โอ้พระเจ้าหมากฝรั่งออกมาเยอะมาก และยังมีออกมาเรื่อยๆมีพอให้ฉันกินไปอีกนานเลย ทุกคนก็ได้หมากฝรั่งแล้ว แต่ทำไมไม่มีใครคิดจะเป่าลูกโป่งเลยนะ ฉันรู้เพราะว่าเธอต้องแพ้ฉันแน่ๆ ลูกโป่งของฉันต้องใหญ่ที่สุดตอนนี้ฉันจะพิสูจน์ให้เธอได้เห็น ดูเหมือนว่าลูกโป่งจะใหญ่เกินไปแล้ว โอ้ แซคพอแล้วจับเขาไว้ โอ้หยิบเขาไว้ เฮ้ยช่วยด้วย โอ้โอ้ โอ้ ใช่มันตลกดี ดูเหมือนว่านักบินอวกาศของเรากำลังบินกลับมายังโลกแล้ว ฉันกลับมาแล้วเที่ยวบินปกติดีนะ แซคเธอนี่ตลกจังเลย เข็มกัดงั้นเหรอแต่มีเพื่ออะไรล่ะ ฉันก็ไม่รู้ ฉันก็เดาไม่ถูกเลย แต่ดูเหมือนว่าจะมีของอร่อยรอเราอยู่ในลูกโป่งนี้นะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนแรกที่จะเช็คให้ละกัน
Okay, here we go!
ว้าว ไม่ใช่แค่ขนมอร่อยๆนะแต่เป็นลูกกวาดสกิทเทิล เจ๋งเลย และยังมีอีกมากมาย ฉันอยากจะดูดขนมให้หมดภายในทีเดียวแบบนี้ อร่อยจังเลย แล้วก็แซกตอนนี้เธอแล้ว ถ้าดูจากฉลากบนลูกโป่ง มีช็อกโกแลตไซรัปรอฉันอยู่ข้างในนั่นแน่ และมันเหมาะมากที่จะกินคู่กับวาฟเฟิลดังนั้นฉันจะเอาวาฟเฟิลแสนอร่อยมา ให้ตายทำไมทุกอย่างหล่นมาใส่ฉันหมดเลย ฉันคิดว่าเธอวางตำแหน่งวาฟเฟิลของเธอผิดไปนิดหน่อยนะ ตลกมากรู้ไหมว่าอะไรเจ๋ง ก็ตอนนี้ฉันจะมีนวลช็อกโกแลตสุดเท่ ใช่ เหมือนลุงเลย หรืออาจจะเหมือนแมว นี่ไม่เห็นตลกเลย ไม่เอานะ พวกเธอนี่น่าเบื่อจังเลย ฉันอยากกินวาฟเฟิลมากกว่า ฉันควรจะทำยังไงดี ฉันเจาะลูกโป่งแฟนต้าต้องหกมาใส่ฉันแน่นอน ฉันคิดว่าฉันสามารถดื่มแฟนต้าจากลูกโป่งได้แบบนี้นะ สะดวกขึ้นเยอะเลย แล้วก็อร่อยกว่า นี่ ทำไมเธอถึงยืนขึ้นล่ะ เอาไปห่างจากแฟนต้าของฉันนะ จอมตะกละ เดี๋ยวฉันจะสอนบทเรียนเธอเอง ใช่แล้ว นั่นแหละไอเดียสุดเจ๋ง เธอทำอะไรลงไป ตอนนี้ตัวฉันเหนียวแล้วก็เปียกไปหมดเลย ครั้งหน้าก็อย่าโลภสิ <laughs> มันมีกลิ่นเหมือนช็อกโกแลตเลย ฉันต้องทำให้แน่ใจก่อน ชัดเจนแล้วเราโชคดีมาก
Wow!
เจ๋งจังเลย ว้าว แล้วจะได้กินมันกับโดนัทแสนอร่อยด้วย เจ๋งจัง เยลลี่หมียักษ์ตัวนี้ด้วย มันดูยอดเยี่ยมมาก ฉันชอบชีสที่สุดเลย แต่ฉันไม่แน่ใจมันจะอร่อยไหมเมื่อกินกับช็อกโกแลตนะสิ เกิดอะไรขึ้น น้ำพุของฉันกลายเป็นน้ำพุชีสนะสิ
How sweet!
ฉันต้องชอบมันแน่ๆ ฉันคิดว่าฉันด่วนสรุปเกินไปแล้วล่ะ
No!
เท็ดดี้อย่ามองตรงนั้นนะ
Let's go!
ฉันรู้แล้วว่าใครจะชอบจานนี้ หนู ฉันเกลียดหนูทุกตัวเลย อย่าไปสนใจเสียงกรีดร้องของเธอเพื่อนตัวน้อย ขุดเข้าไปเลย เรากินหมดแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่มันจบลงสักที ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ช็อกโกแลตกับโดนัทเป็นการจับคู่ที่ลงตัวที่สุดเลย น้ำพุของเธอกลายเป็นสีชมพู เป็นท็อปปิ้งที่น่าอร่อยจังเลย ฉันจะเคลือบมันให้ทั่วเลย หยุดฉันไม่ได้แล้ว อร่อยมากเลย นี่มันดีที่สุดในโลกเลย ฉันเดาว่าตาฉันแล้วสินะ มาเริ่มกันเลย มิสเตอร์เบย์
Wow!
ว้าว นี่แหละสิ่งที่ฉันคิดไว้
Wow!
นี่แหละ perfect สำหรับเยลลี่ของฉันเลย เยี่ยมมาก อร่อยที่สุดเลย จะกินให้หมดแล้วนะ ว้าว เยี่ยมมากเลย แอนดี้ดูนั่นสิ เขากลายเป็นมนุษย์ต่างดาวไปแล้ว ฉันไม่เข้าใจเลยเธอจะตะโกนทำไมอะ เอ๊ะ นั่นนิ้วของฉันเหรอ เขาทำแบบนั้นได้ยังไงกัน เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ฉันมีพลังวิเศษสุดเจ๋งด้วย นั่นใครนะ อ้า โอ้พระเจ้า อ้า ตอนนี้เธอหลอกง่ายจริงๆเลย มีสิ่งมหัศจรรย์รอเราอยู่
Okay.
เราต้องรู้ก่อนหมายความว่าอย่างไง
Hey, here we go!
เบอร์เกอร์
Awesome!
มันดูไม่ธรรมดาเลย
Cool!
Bingo! I love you.
ฉันรักมัน
What?
ฉันไม่เคยใส่อะไรหวานๆอยู่เลยในเบอร์เกอร์นะ
Let's go!
เราต้องลองดู ว้าวเบอร์เกอร์ของเธอเปลี่ยนไปจริงๆด้วย
Yahoo!
ตอนนี้มันทำมาจากขนมล่ะ
How sweet!
ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าสตรอเบอรี่นี่ทำให้มันสมบูรณ์แบบมากเลย อร่อยจัง ฉันก็ไม่ปฏิเสธที่จะกินนะ ก็ได้ก็ได้ ไม่กินก็ได้ ทั้งหมดนี้เป็นของฉัน
Aww.
ฉันมีความสุขจังเลย
How sweet!
มันอยากมาเป็นคำพูดไม่ได้ด้วยเนี่ย เป็นเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมาก่อนเลย ฉันหวังว่าจะมีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้งนั้นเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่นะ มันถูกแช่แข็งในน้ำแข็ง
What?
อะไรกันเนี่ย เป็นไปไม่ได้เลยที่จะกินมันแน่นอน
It's my turn.
พูดได้เลยว่าของฉันดีกว่า
Yahoo! P-U. Ew.
กลิ่นเหม็นๆนั่นคืออะไรนะ
Oh. No, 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 please!
อะไรก็ได้ยกเว้นอันนี้บลูชีส รสชาติแย่กว่าที่เห็นซะอีก ฉันรับไม่ไหวแล้ว จะอ้วกเป็นช่วงเวลาที่ลำบากจริงๆเลย ฉันรู้สึกดีขึ้นมากแล้วล่ะ แต่ว่าฉันต้องทิ้งหนังสือเล่มนี้ซะแล้ว
Wow!
น้ำพุของเราน่ากินเหมือนเคยเลย ใช่แล้วล่ะ
Okay, here we go!
แต่มะนาวนั้นเหรอ ฉันเกลียดมะนาวอ่ะ ฉันได้เยลลี่แสนอร่อยอีกแล้ว โทษทีนะ แต่ฉันคิดว่าไอศครีมของฉันไม่ดูน่ากินกว่าอีกละ บางทีถ้าน้ำตาลเยอะๆอาจจะลดความเปรี้ยวก็ได้นะ อ๋ออะไรกันเนี่ย
What's this?
ฉันจะลองดูก็ได้
Okay.
มันเหมือนลูกกวาดชิ้นใหญ่เลย ฉันคิดว่าเธอหมายถึงลูกกวาดรสเปรี้ยวสินะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเยลลี่ลูกตาลของฉันต้องหวานอร่อยแน่นอน ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะลอง นี่มันหายไปไหนหมดนะ
Where?
What?
โอ้อยู่นั่นเอง อ๋อมันกำลังมองมาที่เรา เธอแค่จินตนาการไปเองนะ มันดูอร่อยดีนะ ฉันไม่เห็นด้วยอะ
Wow! Hey!
Okay.
แต่ไอศครีมของฉันมันคนละเรื่องเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้ว
Oh.
โอ้เจ๊นั่นอะไรนะ
Where?
ฉันจะใส่ตาไว้ตรงนี้
Where?
I don't know.
อ๋ออะไรกันเนี่ย ตา โอ้ตอนนี้ฉันกลายเป็นยูนิคอร์นเลย แต่มันได้ผลนะ สำหรับเธอนะสิ
I'm waiting.
ฉันพร้อมแล้ว โหแตงโมลูกเบ้อเริ่มเลย
What?
ซึ่งดีกว่าปลาเป็นพันเท่า ว้าว ฉันได้แจ็คพอตอีกแล้ว โอ้ครีมอร่อยจังเลย
Hey!
ฉันจะเริ่มจากตรงไหนดี ฉันคิดว่าบางทีท่าคาราเต้สับเป็นท่าที่ดีที่สุดนะ ว้าว มันเป็นสีเหลือง ไม่ธรรมดาเลย
Okay.
ฉันจะลองดู อร่อยนะ ฉันชอบจัง ขออีกช้อนสิ แต่มันมีเม็ดเยอะมากเลย ต้องกำจัดมันก่อน เธอกำลังทำอะไรนะ
Oh.
ไม่มีอะไรมาก
Uh-oh.
เธอแค่เป็นเป้าหมายของฉันนะ เข้าเป้าเต็มๆเลย พวกเธอน่าจะขอให้ฉันโชคดีกับปลาเหม็นๆนี่ ไม่ ฉันทำไม่ได้ เมื่อกี้มันคืออะไรนะ
Oh, really?
ก็ได้ฉันเข้าใจแล้ว ฉันจะลองดู เห็นไหม
Here we go.
เออน่าขยะแขยงมาก มันแย่ที่สุดเลย
No.
กินต่อไปไม่ไหวแล้ว ก็ฉันยินดีกินเค้กด้วยความเต็มใจเลย เริ่มจากครีม จากนั้นก็กินเต็มๆคำ ในเมื่อเธอชอบมันมากๆ งั้นทำไมไม่เข้าไปใกล้ๆอีกล่ะ นั่นเพื่ออะไรกันเนี่ย แค่ล้อเล่นนะ ตลกมาก
What?
ในที่สุดตอนที่เต็มไปด้วยสีสันของเราก็มาถึงตอนจบ เราหวังว่ามันจะทำให้เธอมีวันที่สดใส และถ้ามันได้ผล งั้นอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเราด้วยนะ